ครับสวัสดีครับ เที่ยงนี้ยังไม่มีที่กินอาหารนะครับก็เชิญชวนนะครับครับ อาหารภาคใต้นะครับขนมจีนภาคใต้นะครับเป็นรสชาติที่ คน ไม่เคยกินเนี่ยจะอะไรที่ texture เนื้อรสชาติมันจะเปลี่ยน ไม่ใช่เลยเปลี่ยนมันจะเปลี่ยนลิ้นมันรู้สึกว่า เฮ้ยมันใช่ขนมจีนนี่อะไรประมาณนี้รสชาติจะแบบโอ้ซูซ่านะครับ กินเหมือนไม่เผ็ดหลังนี้ก็จะเผ็ดนะ แล้วก็ แต่ก่อนไม่มีขนมจีนไม่มีขนมจีนนะครับ เอ้ยไม่มีผัดหมี่แต่ไม่มีอะไรนะก็แล้วกันน้ำส้ม ครับ แล้วก็มีเขา อาหารภาคใต้เต็มเลยครับ ดูไป พวกกลิ่นแกงเหลืองแกงไตปลา ปลาตะนะครับ นั่นก็ อยู่ทิศทางรถไฟครับนี่ทางรถไฟครับนู้นทางรถไฟ ทางรถไฟครับ ตอนนี้อยู่กับชุมชนบัว3นะครับ
โอ้โหมันเนาะเราเอามันมาคุยได้
รสชาติ ใช้ได้ครับโอ้โห ร้อนจุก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 ครับนี่ ดาดลิ้น
ไหนมันบอกว่าจะตายเลย
ว้ายอร่อย เพราะนั่นก็อาหารภาคใต้ครับอยู่ตำบลบัว3ครับ มีที่จอดรถอย่างดีครับ4 จ้า 5 คันนะครับ แล้วก็มีใต้ต้นไม้เต็มครับแต่มีมอเตอร์ไซค์นะครับเชิญชวนใครยังไม่ได้มากินก็เชิญชวนมา <laughs> เชิญชวนมากินข้าวกลางวันนะครับเย็นอะไรถึงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ มีห้องน้ำด้วยห้องน้ำแล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ซ้ายมือเป็นทางลงใต้หลอด ไอ้อะไรนะ ใต้หลอดทางรถไฟ
ลอดสะพาน
ไปทางบางขามและแกแสง รสชาติ ผ่านครับรสชาติผ่านครับไอ้เงิน ไอ้ผัดหมี่ร้อนๆครับ ก็ลวกปากครับแต่ชอบ วันนี้วันที่27มีนาคม67นะครับเที่ยงมากินข้าว ครับ กินไป ซูซ่าไปครับแบบนี่ขนมจีนกับคา นะครับ อร่อยครับอร่อยทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ต้มแซ่บก็มี ต้มแซ่บก็มีอาหาร ราคาอาหารนะดูครับ10 70 70ขนมจีนมีไข่หนึ่งลูกนะครับขนมจีนมีไข่หนึ่งลูกนะครับ โอเคครับมาซื้อมาหามากินได้ น้ำพุน้ำตาเอารอดชูซ่าชูซ่าครับนะครับ โอเคครับโชคดีมีตั้งใจครับมีพักฟรี น้ำพริกฟรีนะครับใน โอเคครับ
เออ
<laughs> อิ่มยังอิ่มยังอิ่มยัง
ได้แล้ว
อิ่มแล้ว
นะครับนี่แล้วดูสาวๆ
เออ
เนี่ยสาวๆกินอร่อยไหมอร่อยไหมครับ
ค่ะ
อร่อยไหมครับตากล้องอร่อยไหมอัน
อร่อยค่ะ
ระวังออกช่อง
นี้กินไออันนี้กินอะไร
ระวังออกช่อง7 เด้อ
อันนี้กินอะไร
คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งอันนี้กินอะไร
กับ
ผัด
ผัดปลาค่ะผัดปลาดุก
ปลาดุก แบบหวานๆก็เลยผัดอะไรนะผัด ไอ้มะกรูดเนาะ โอเคครับอันนี้โอเคครับ เดี๋ยว enjoy eating นะครับหลังจากนี้ก็แบบจะกินแบบตะมุกตะมันนี่อะไรนี่อะไรรู้ไหมเนี่ย เขาเรียกอะไร
สตอค่ะ
เมสตอของแท้ครับของแท้ของแท้ครับมากินกันได้ครับครับโชคดีไม่ตั้งใจครับสวัสดีครับ
ว่างานเกษียณนี่นะพี่ งานเกษียณพี่โต้งแล้วดูทรงแล้วแต่ผมยังไม่ได้ปิดนะพี่
เอ้า
ไม่ตัดนะ
พุงเมื่อกี้พุง